ใหญ่มากคิดถึงต้มไก่เลย ต้นใหญ่มากน่าจะเป็นปู่มะขามดูดูครับ ยอดอ่อนสวยมากเลยอ่ะ ดูแตกยอดอ่อนงามมากเลยนะคิดถึงต้มไก่เลย โอ้โหดูการทดครับ น่า มา สวัสดีครับวันนี้TONO Channel นะครับวันนี้ผมจะพาท่านมาดูมะขามต้นนี้ โอ้โหมะขามร้อยปี ใหญ่ใบอ่อนดี เขียวดีมากเลย
หน้าฝนนี่แตกไวด้วย
โอ้โหมะขามนะครับมะขามยักษ์
ต้นนี้โอบไม่รอบเลย
โอ้ไม่รอบเลย โอ้โหมะขามต้นนี้ น่าจะเก่าแก่มากพี่โบ อันนี้เขารอยเขาทดหรือว่าอะไรครับนี่ รอยเขา
ใช่ค่ะตัดเขียง
โอ้ นี่ครับ
ต้นนี้ก็เก่า ผิวแตกลายงาแล้ว
เก่ามาก ต้นนี้พี่ปูขายไหมครับเนี่ย
ขายค่ะ อันเต็มอีกนิดนึง
อ๋อมัน กำลังทำอยู่ไอ้ฟูสวยมาก ต้นใหญ่ด้วย คือ มะขามบางคนเขาก็ชอบแบบใหญ่ๆครับแต่ว่าอันนี้ ทำกิ่งให้ด้วยสั้นกระชับพื้นที่ไม่เปลืองพื้นที่นะพี่ปูตั้งนี้สวยเลยมันเป็นไม้มงคลด้วยใหญ่มากคิดถึงต้มไก่เลย ต้นใหญ่มากน่าจะเป็นปู่มะขามดูดูครับ ยอดอ่อนสวยมากเลยอ่ะ ดูแตกยอดอ่อนงามมากเลยนะคิดถึงต้มไก่เลย โอ้โหดูการทดครับ น่าน่าจะหลายปีครับ ดูการทดนี่สิ ทดแล้วทดอีก กว่าจะอ่าโคนใหญ่ๆอย่างนี้นะดูปลายนิดเดียว นะครับ แล้วก็แตก อันนี้กำลังทำนะครับพี่ปูกำลังทำ อันนี้คือ เป็นมะขามที่ตอใหญ่มากเนี่ยผมโอบไม่รู้จะมิดหรือเปล่านะ ดูครับถ้าเทียบกับตัวผมนะครับลองไปเนี่ย เทียบกับตัวผมต้นใหญ่มากนะใหญ่กว่าผมอีกอ้วนมากเลย อ้วนแบบอ้วนดีมากเลย ดูครับใหญ่มากโอ้โห แล้วถ้าติดฝักนี่น่าจะสวยมาก ผมว่าน่าจะติดนะถ้าขนาดนี้ ดูกิ่งนี้ กิ่งนี้ถ้าจะทำใหม่มาหมดทำใหม่หมดนะครับดูนี่การทำกิ่ง คิดถึงต้มไก่เลย <laughs> ถ้าเนี่ยโอ้โห ใหญ่จริงๆนะครับ สวยเลยนะครับ โอเคครับอันนี้ก็เอามาให้ดูนะครับว่าเป็น มะขามไซส์ใหญ่ขนาดนี้เขาก็เอามาทำบอนไซนะครับเอามาทำบอนไซได้เลยนะครับใหญ่ขนาดนี้ก็ยังทำได้ คือขุดได้หมดนะครับในกระถาง กระถางน่าจะเมตรเมตรกว่านะ กระถางน่าจะเมตรสามสิบได้มั้งครับ นะครับแล้วก็อันนี้ก็ กบรากเขาไว้นะครับเพื่อความให้รากเขาไม่แห้ง ดูครับโอเค เนี่ยใหญ่จริงมะขามใครมีมะขามก็ลองขุดมาทำดูนะครับอันนี้อายุสร้างเห็นว่าหลายสิบปีนะครับ โอเคครับต้นนี้โอเคครับก็มาถ่ายให้ดูนะครับมะขามสวยเลย โอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ